สำหรับใครที่มี plan ไปเที่ยวโอซาก้าในวันนี้หรือในช่วงนี้นะครับ Bill Together ได้รวบรวม 10 ร้านอร่อยในเมืองโอซาก้าทุกย่านทุกโซนที่นักท่องเที่ยวที่นิยมและเดินทางง่ายที่บิวขอแนะนำถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันได้เลยครับกับ 10 ร้านอร่อยโอซาก้า Japan ที่ต้องไปเช็คอิน Let's go นะครับ เรามาเริ่มร้านแรกกันที่ย่านดอนทนบุรีนะครับ ในย่านนี้เป็นย่านที่เป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญ ใครมาที่โอซาก้าถือว่าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ เรามาเริ่มต้นกับร้านซูชิแบบเร็วๆ สะดวกง่ายด่วนๆ กับร้านที่มีชื่อว่าเกนโรกุซูชิสาขาดอนทนบุรีนะครับ ซูชิสายพานเจ้าแรกในตำนานของโอซาก้า บรรยากาศภายในเป็นเคาน์เตอร์บาร์ มีเชฟทำซูชิต่อหน้าต่อตาให้เราทานกันเลยนะครับ ได้บรรยากาศฟินสุดๆกันไปเลยนะครับ เอกลักษณ์ของร้านนี้คือรูปมือซูชิขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่เด่นเป็นสง่าอยู่ด้านหน้าของร้านนะครับ เพื่อนๆเดินทางมาย่านดอนทนบุรีมองทางขวามือจะเห็นได้โดยไม่ยากนะครับ ที่นี่นะครับเป็นซูชิราคาเริ่มต้นจานละ 125 เยน ยันไปถึง 200 กว่าเยนนะครับ ราคาถูกทานง่าย คุ้นเคย สะดวกสบาย คุ้นชินกับลักษณะคนไทยที่อยู่เมืองไทยมากนะครับ ร้านนี้กินง่ายสบายๆเลยนะครับ เพลินนะครับเพลินหยิบไปหยิบมา 10 กว่าจานนะครับทุกคน ร้านนี้แนะนำนะครับ ร้านนี้สะดวกง่ายรวดเร็วสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่อยากเอาเวลาไปช้อปปิ้งในย่านนี้ต่อ ทานร้านนี้เสร็จรับไปลุยกันต่อนะครับ เราไปกันต่อกับร้านที่2นะครับ กับร้านราเมงแสนอร่อยที่แนะนำจากใจบิวโดยตรงเลยครับ ชอบมากๆครับร้านนี้กับร้านที่มีชื่อว่าฮานามารุเคนนัมบะโฮเซนจินะครับ เป็นราเมงซุปกระดูกรสชาติดีบรรยากาศภายในร้านดูมีมนต์ขลังทรงพลังมากนะครับ ระหว่างที่รออาหารเราจะได้ยินเสียงกระทะดังป้งปังป้งปังพนักงานตะโกนต่อเสียงกันอย่างสนุกสนานนะครับ พนักงานเนี่ยทำราเมงกันต่อหน้าต่อตาเราเลยนะ เป็นเคาน์เตอร์บาร์ขนาดยาวนะครับ ราเมงชามใหญ่จุใจให้มาเยอะ หมูชาชูชิ้นใหญ่มากใครชอบซี่โครงนะ ได้มาเป็นดุ้นๆเลยนะครับ นุ่มเด้งอร่อยมาก อีกอย่างนะครับที่ห้ามลืมสั่งไปนั้นขาดนั้นก็คือเกี๊ยวซ่ากับข้าวผัดนะครับ ข้าวผัดเนี่ยโอ้โหผัดได้อร่อยมากเลยครับ ถ้าได้พริกน้ำปลาสไตล์ไทยๆสักนิดนะ โอ้อย่าบอกใคร สุดยอดมากๆครับ ร้านนี้ผมชอบให้คะแนน 10 เต็ม 10 จากใจเลยนะครับ ให้มาอยู่ใน list ร้านอร่อยที่ดอนทนบุรีเลยนะครับ ในโซนนี้พลาดร้านนี้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ แนะนำ จัดกันไปจุกๆกับ2ร้านแรกแล้วนะครับเรามาเดินย่อยอาหารในย่านดอนทมบุรีแล้วก็หาของว่างรับประทานกันต่อนะครับกับร้านนี้นะครับที่มีชื่อว่าทาโกยะดอนทนบุริคูคุรุนะครับเพื่อนๆอาจจะงงนิดหนึ่งว่าชื่อนี้ไม่ค่อยคุ้นเลยมันคือร้านอะไรครับมันคือร้านขายทาโกยากิยักษ์นะครับป้ายหน้าร้านเป็นปลาหมึกยักษ์สีแดงขนาดใหญ่ติดตั้งอยู่หน้าร้านเลยนะครับใครที่เดินผ่านไปผ่านมาย่านดนทบุรีต้องเห็นป้ายปลาหมึกยักษ์สีแดงตัวนี้แน่นอนนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปเข้าแถวสั่งซื้อได้เลยนะครับร้านนี้มีบริการให้ซื้อและไปรับประทานภายในตัวร้านด้วยนะครับรสชาติผมว่าโอเคนะแต่เพื่อนๆต้องไปลองเองนะครับว่าอร่อยหรือไม่อร่อยอย่างไรฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะโอเคนะครับ ไปกันต่อครับอยู่บริเวณใกล้ๆกับร้านทาโกยากินี้เลยนะครับชื่อว่าร้านเกี๊ยวซ่าโอยโชนะครับย่านทอนบุรีเป็นร้านเกี๊ยวซ่าเพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่ามีป้ายเกี๊ยวซ่าขนาดยักษ์ติดตั้งอยู่หน้าร้านนะครับหาง่ายนะครับใกล้กับร้านทาโกยากิมากนะครับสั่งเลยครับอร่อยเกี๊ยวซ่าร้อนๆกับบรรยากาศอากาศเย็นๆนะมันอร่อยสุดกันไปเลยนะครับอร่อยทานหมดในเวลาพริบตาเดียวต้องมาลองกันนะครับห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงยืนทานกันหน้าร้านนั่นได้เลยนะครับยืนทานเสร็จแล้วก็ทิ้งขยะทิ้งกล่องบริเวณหน้าร้านได้เลยครับที่ญี่ปุ่นทานร้านไหนทิ้งร้านนั้นนะครับที่นี่จะหาถังขยะค่อนข้างยากนะครับโอเคครับจบกันไปนะครับกับ4ร้านแรกที่แนะนำสถานที่ต่อไปเราจะข้ามไปยังอีกโซนหนึ่งนะครับของโอซาก้าไปเจอกับร้านซูชิพรีเมียมในย่านยูเมดะไปกันเลยครับติดตามกันนะครับ เราไปกันต่อนะครับตอนนี้เราขอย้ายข้ามโซนไปต่อกันที่ร้านซูชิพรีเมียมหน้าล้นร้านดังในย่านใจกลางเมืองโอซาก้าคือย่านสยามสแควร์บ้านเรานี่แหละครับคือย่านอูเมดะกับร้านที่มีชื่อว่ามิโอชินพรีเมียมซูชิร้านนี้นะครับเป็นร้านที่คนญี่ปุ่นเข้าร้านนี้เยอะมากเป็นร้านดังในย่านนี้นะครับมีเมนูภาษาอังกฤษนะครับสามารถใช้มือถือสแกน QR code ที่ทางร้านติดตั้งไว้ได้เลยนะครับก็จะขึ้นเมนูภาษาอังกฤษให้เราสั่งอาหารภายในร้านนี้ได้อย่างง่ายและสะดวกนะครับบอกได้คำเดียวนะครับว่าร้านนี้คุณภาพตามราคาของดีราคาก็สูงแต่อร่อยแนะนำนะครับจัดหนักจัดเต็มไปเลยนะครับเมนูสั่งง่ายสั่งมาเยอะมากนะครับทั้งซูชิซาซิมิอูนิกระแตงปูซุปมิโซะร้านนี้ให้บรรยากาศแบบญี่ปุ่นสุดๆนะครับมาถึงโอซาก้าเราต้องถึงร้านอย่างนี้นะครับร้านที่เป็น local คนท้องถิ่นทานกันและอร่อยพนักงานในร้านน่ารักมากๆนะครับใครมาเที่ยวย่านอูเมดะมาตึกอูเมดะสกายบิลดิ้งหรือมาขึ้นกระเช้าสีแดง H5 แนะนำนะครับให้เดินมาทานกันที่ร้านนี้นะห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงบิวแนะนำซูชิพรีเมียมต้องร้านนี้นะครับถูกใจแน่นอนไม่ผิดหวังการันตี เราไปกันต่อนะครับเราข้ามย่านอุเมดะมาที่ย่านนิปปอนบาชินะครับโซนนิปปอนบาชิที่ผมเลือกตรงนี้เนื่องจากเป็นบริเวณที่ใกล้กับโรงแรมที่ผมพักนั่นก็คือโรงแรมเทรดรีเพย์นะครับในบริเวณนี้เดินทางง่ายเดินทางสะดวกแล้วก็มีร้านอยู่ร้านหนึ่งที่ผม recommend สุดจริงๆผมต้องทำคลิปแยกให้ร้านเขาร้านเดียวไปเลยนะครับนั่นก็คือร้านโกไกทาชิซูชินิปปอนบาชิร้านนี้เป็นร้านหนึ่งในดวงใจสำหรับผมเลยนะห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงอาหารอย่างดีให้เยอะราคาถูกมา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 กให้มากหลายหลายตัวเลยนะครับจัดหนักจัดเต็มเมนูที่สั่งไปนะครับผมไปกัน 3-4 คนใส่มาจัดให้ผมมาเหมือนมากัน 6-7 คนน่ะเยอะมากๆเจ้าของร้านเป็นเชฟทำเองเลยนะครับทำกันสดๆหลังเคาน์เตอร์น่ารักมากๆบรรยากาศคุ้นเคยชอบสุดๆร้านนี้ผมนั่งกันยาวๆเลยนะครับผมชอบบอกได้คำเดียวว่าชอบเมนูไข่รวมอูนิไข่ปลาเมนูซูชิซาซิมิอุ้ยถูกอยากจะบอกว่าถูกแต่ ให้มาเยอะมากๆดีมากๆผมชอบนะครับร้านนี้เป็นร้านอิซากายะนะครับกินดื่มสไตล์คนญี่ปุ่นนะครับคนญี่ปุ่นตอนหลังเลิกงานเขาจะมาทานร้านประมาณนี้กันนะครับร้านนี้เพื่อนๆพี่ๆบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับเนื่องจากเป็นบรรยากาศกินดื่มเนาะจะมีเสียงดังเฮฮานะครับแต่ผมชอบร้านนี้บรรยากาศโดนใจมากๆเลยนะครับร้านนี้ผมแนะนำนะถ้าใครเป็นสายกินดื่มเฮฮาไปกับเพื่อนไปเที่ยวหลายๆคนแนะนำร้านนี้เลยไปนั่งตั้งแต่เย็นยันเที่ยงคืนก็ได้นะร้านนี้สุดจริงๆนะเต็มเหนียวแนะนำนะครับร้านนี้โกไก่ทาชิซูชิสาขา นิปปบาชิ เราไปกันต่อกับร้านข้าวแกงกะหรี่นะครับเดี๋ยวมาญี่ปุ่นจะหาว่าไม่ถึงญี่ปุ่นไม่ได้ทานข้าวแกงกะหรี่ร้านนี้นะครับร้านนี้เป็นร้านข้าวแกงกะหรี่สไตล์ local อยู่ที่ย่านเดนเดนทาวน์นะครับนิฮงบาชินะครับนั่นก็คือร้านที่ชื่อว่าโจโตบีอาร์เคอรี่นะครับอยู่บริเวณย่านเดนเดนทาวน์ใครมาเดินหาของเล่น figure กันดั้มโมเดลหรือย่านโอตะบริเวณเดนเดนทาวน์นี้นะผมแนะนำให้แวะมาทานร้านนี้เป็นร้านสีเหลืองบริเวณหัวมุมก่อนถึงร้านโจชินคิดแลนด์ร้านขายของเล่นขนาดใหญ่บริเวณเดนเดนทาวน์นะครับร้านนี้ผมว่าอร่อยคนท้องที่ก็มาทานกันเยอะนะครับผมชอบนะครับหน้าตาผมว่าไม่ค่อยน่าทานเท่าไหร่แต่รสชาติดีอร่อยผมทานยันเม็ดสุดท้ายเลยนะข้าวไม่เหลือเลยจานเบันเริ่มแต่ผมทานจนเกลี้ยงคำแรกที่เข้าปากผมตกใจทำไมมันอร่อยงงเลยครับสุดท้ายก็ไม่เหลือนะครับร้านนี้หน้าตาอาจจะดูบ้านๆแต่รสชาติดีมากๆนะครับสำหรับผมเพื่อนๆมาลองดูนะครับที่นี่ก็จะมีข้าวแกงกะหรี่หมูทอดกุ้งทอดปลาทอดนะครับแนะนำเห็ดทอดก็มีนะครับเป็นผักอร่อยจัดไปได้นะครับไปตามกันได้นะสำหรับเพื่อนๆที่ไปเดินเล่นย่านคิดแลนด์ถ้าหิวๆก็แวะร้านนี้นะครับ เราไปกันต่อกับร้านต่อไปนะครับร้านนี้ตั้งอยู่ในบริเวณตลาดสดตลาดปลาชื่อดังของโอซาก้าที่อยู่ในย่านคุรุมงมาร์เก็ตนะครับเป็นตลาดสดเดินเล่นแวะทานดูบรรยากาศอาหารทะเลสดๆกุ้งปูทาราบะซาซิมิแซลมอนอูนางิไข่ปลามากุโร่โอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับแนะนำนะครับเรามาเจอร้านแรกนะครับร้านที่มีชื่อว่าชินอุเอะนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านชื่อเขาถูกหรือเปล่าครับไปดูชื่อเอาเลยนะครับที่ป้ายหน้าร้านร้านแรกนี่ผมอดใจไม่ไหวจริงๆเห็นของที่เขาทำอยู่หน้าร้านโอ้ยปลาไหลซอสเยิ้มๆหอยโอตาเตะตัวใหญ่ๆย่างอยู่โอ้ยมันปูก็น่าทานเลยจัดไปเล็กๆน้อยๆนะครับกับร้านนี้อร่อยแค่ไหนให้ภาพบรรยายนะครับร้านนี้นะครับเป็นร้านที่ทานกันง่ายๆสั่งหน้าร้านแล้วก็เดินมาทานด้านในทานเสร็จปุ๊บก็ทิ้งแล้วก็เดินไปทานร้านต่อได้เลยนะครับร้านนี้เป็นร้านอาหารที่ทานง่ายๆนะครับอร่อยไวๆทานเสร็จภายในร้านแล้วก็ทิ้งแล้วก็เดินไปชิมร้านอื่นได้ต่อเลยนะครับอร่อยแค่ไหนบรรยากาศเป็นอย่างไรไปดูกันได้เลยนะครับในร้านนี้ร้านแรกในโซนคุรุมงมาร์เก็ตนะครับ โซนนี้เราไปกันต่อนะครับไปกับอีกร้านหนึ่งนะครับเป็นร้านอาหารสดมากๆนะครับเห็นบรรยากาศหน้าร้านแล้วหัวใจไม่ไหวอีกร้านหนึ่งนะครับมีชื่อว่านิชินกาวะฟิสโตนะครับร้านนี้ตอนผมไปถึงร้านเขาเพิ่งเปิดตอน 11 โมงเลยนะครับของเพิ่งลงวางกันสดๆอูนี่ร้านนี้น่าทานมากๆแกะกันสดๆหน้าร้านเลยนะครับให้มาล้นๆแบบรวมมาเยอะมากๆแบบให้กระดองทั้งกระดองแล้วก็โปะมาแบบแน่นๆเลยนะครับแล้วก็ซูชิหน้ารวมอร่อยสดมากๆกับร้านนี้นะครับบรรยากาศน่าทานแค่ไหนเพื่อนๆไปตามกันได้เลยนะครับกับร้านนี้นิชินกาวะฟิสโตร์ ไปต่อกันอีกร้านนะครับในโซนนี้ทานคาวไม่ทานหวานเดี๋ยวจะสันดานไพร่นะครับไม่ได้ไม่ได้นะครับเราไปต่อกับร้านที่มีชื่อว่า Ichigo Strawberry Daifuku and Dry Fruit นะครับร้านนี้จะเป็นร้านที่ขายไดฟุกุสตรอเบอรี่แล้วก็สตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลนะครับบรรยากาศน่าทานสุดๆอยู่บริเวณหัวมุมในโซนครุมองมาร์เก็ตนี่เลยนะครับเดินผ่านไปผ่านมาเพื่อนๆจะเห็นเลยมีอยู่ร้านเดียวที่ขายสตรอเบอรี่ไดฟุกุนะครับเห็นแล้วทนไม่ไหวจัดไปเลยนะครับสตรอเบอรี่นุ่มเด้งตัดกับแป้งไดฟูกุโหยเข้ากันอย่าบอกใครนะครับอร่อยมากๆเต็มปากเต็มคำแล้วก็จะมีเมนูสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลอันนี้สายหวานชอบคงอร่อยแต่ผมไม่ไหวครับกัดเข้าไปปุ๊บน้ำตาลเบาหวานจะขึ้นโอ้ยคำแรกนี่ก็กรี๊ดแล้วครับผมและนี่ก็คือ10พิกัดร้านอร่อยที่ Bill Together ขอแนะนำเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนแวะไปตามรอยความอร่อยกับร้านเหล่านี้ที่บิวได้แนะนำไว้อร่อยแค่ไหนเป็นอย่างไรมาทิ้งคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับสนุกสนุกกันนะครับอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์ติชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Bill Together ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP ถัดๆไป bye bye さよならขอบคุณมากนะครับ อย่างไรก็ขอกำลังใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ring my bell กริ๊ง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 นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่มาจากช่อง Bill Together จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันในคลิปถัดๆไป ขอบคุณครับ